อันนี้ค่ะก็มีค่ะ
จะถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เป็นไรไม่ถ่ายไม่ถ่ายค่ะไม่
ไฟออกมาเหรอ
ประมาณไปฟังเนาะ ขนางไปที่ขนางขนางไป
มาเลยครับมาเลยมา
มอสใครถ่ายเรา นั่งข้างหน้าก็ได้นะคะ
นู่นนู่นเห็นหมดไหม
ถ่ายด้วย หนึ่งสอง
เอาถอยหลังมาได้นะคะถ่ายได้เก็บกว้างๆเก็บกว้างๆตะแคงเลยตะแคงเลยตะแคงเลยตะแคง ฟางไปคอยตรงนู้น
แม่เข้าไปเลย แม่แม่แบก มาถ่ายนั่นมา อย่าบังข้างหลังนะคะ
ไม่บังค่ะไม่บัง ไม่ต้องกลัวบังค่ะไม่ต้องกลัว
พี่แม่เดี๋ยว
ครับ
แหวกแหวก
แม่ทั้งหลาย
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ค่ะ
มาจากต่างจังหวัด
แหวกแหวกไว้นะคะกล้องใหญ่
กรุงเทพนะฮะและปริมณฑลนะฮะที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะถ่ายรูปนะครับ เซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่ นะครับกับน้องไรอัลนะครับ ลูกชายแห่งชาตินะฮะ เนี่ยขนาดเห็นนันยังนะ น่ารักนะฮะ ผู้ชายถ่ายรูปผู้ชายด้วย <laughs> นะครับโอเคนะฮะ นะครับโอ้ยน่ารักจริงๆเลยนะครับเจตูเราวันนี้ยิ้มสวยมากๆเลยนะฮะ ได้ถ่ายรูปกับคุณลูกนะครับ โอเคครับ นะฮะ เดี๋ยว
เชิญเลยค่ะแม่จ๋าเชิญเลยค่ะ ไปเลยไม่ได้อยู่คนเดียวละไปเลยเมื่อกี้เขาเรียกถ่ายก็ไม่มา เดี๋ยวน้องเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวขอน้องอะไรแป๊บนึง ขอให้น้องถอดอะไรหน่อย ไปค่ะไปค่ะ กล้องไหนแม่ อันนี้ของพี่ลำดวนนะ มองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม แม่คนนี้กล้องนี้โอเคแม่มาฝั่งนี้ แม่มาฝั่งนี้ มองกล้องค่ะ แป๊บนึงค่ะพี่ลำดวนเข้าให้น้องใส่แมสก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องใส่แมสแป๊บนึง
แม่มนสภาพหนูก็ไม่เอา แม่มนมาแม่มน แม่มน
แม่มนอยู่ไหน
แม่มนมาแล้วไม่เคยเอาสักรัก
อยู่ข้างหลังนี่ แม่มนไปข้างหลัง
ไม่เป็นไร ไป FC ใหม่
อะไรนะ
นี่ถ่ายกับลูกอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คุณมนตาอันนั้นคือไรอัน เอาบ้าง เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่มนมานี้แม่มนมาเรียก กล้องไหน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแม่ลอง แม่มนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวน้องปางถ่ายให้ ถ่ายกับแม่มน
ให้บอกว่าไม่เป็นไรให้คนใหม่เขาถ่ายไป เดี๋ยวรอ เดินมาถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน โอ้ยรู้เลยรุ่นไหน
เดี๋ยวโหลดเอาที่น้องฟางเลยนะคะ ให้น้องขึ้นรถก่อนนะคะเดี๋ยวขอให้น้องขึ้นรถหน่อยนะคะ แม่จ๋าให้น้องขึ้นรถก่อนนะคะ กลับเองเลยขับเองเลย พี่ต้มหนี ไม่ได้ทับเท้า แม่จ๋ามองกล้องก่อนนะคะ แม่ขอน้องขึ้นรถก่อนนะคะ แม่มาไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวมาก็ไปยืน นิดนึงรอตรงนั้นก่อน เดี๋ยวถ่ายกับม้า เดี๋ยวถ่ายกับม้าหน่อย
เอาถ่ายมา
ไม่ได้หรอก เขียวไม่หันมา
โทษค่ะ
เขียวต้องหันหน้ามา
ไหนมาไหนมาเดี๋ยวมาโอ้ เดี๋ยวให้อันถ่ายก่อนค่ะ
หันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามาหน่อยลูก
เดี๋ยว
แม่ปัดด้วย
ขอโทษนะขอโทษนะ
เดี๋ยวไปปัดเขาปัดเสร็จแล้ว มาปางถ่ายไม่ปัด รถก่อนนะคะ
อันไป กล้องอยู่ไหนล่ะคะ ของยาย
เขียว เขียวเข้ามาสิ เขียวเข้ามา
สวัสดีครับปลอดภัยครับ
กันค่ะ เจอกัน
ย้ายหันหน้ามาหา
ไปหรือเปล่าเนาะ
คนถ่ายมาทางนี้ดินี่ค่ะ เขียนให้ลูกกูเฉย อันนี้ให้แม่ก่อน แม่แมวได้ยังแม่แมว แม่แมว แม่แมวเข้าเลย เข้าเลยมาปางถ่ายแม่แมว
ได้ยินเสียงนกไหมอ่ะ
เรียบร้อย ปางถ่ายแม่บัวขาว
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไปขึ้นรถลูกมาปางมางี้มาปางมางี้
ไม่ตรงนี้สวย
แม่มองกล้อง ไปขึ้นรถค่ะ
ไปดีกว่า
เดินทางปลอดภัย เต็มหน้าเลย อ่านครับ อ่านครับ
อันจับมือกับแม่หน่อย
ให้แม่จับมือหน่อยลูก
ถ่ายไม่ทันแล้วล่ะ
ระวังรถระวังรถ
แล้วไม่ถ่ายแม่
ระวังรถ บางกระเป๋าโทษ
พ่อตายขอกอดลูกชายทีไหม ไม่เคยกอดมาปัง
ไปงานแต่ง
ปัง ปังไม่เคยกอดเลยขอกอดทีได้ไหม
วันนี้เหนื่อยไม่เคยสอน
เดี๋ยวที่ไปเดี๋ยวที่ไป พ่อไปทางไหน ขวาเหรอ ไม่ขวาเหรอ ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ ขาไปถูกทางไม่ได้กรุงเทพไปไหนกรุงเทพไปทางไหนกรุงเทพไปทางไหนกรุงเทพไปทางนี้ทางโน้น อ๋อทางนี้ก็ไปได้ใช่ไหม กลับพอดี